พี่เลี้ยงผลักเด็กสี่ขวบตกบันได อ้างรองเท้าหลุด พี่เลี้ยงเด็กชาวเพนซิลเวเนียถูกไล่ออกหลังผลักเด็กหญิงวัยสี่ขวบตกบันได ซาร่าเกเบิลวัย ห้าสิบสอง ปี ถูกจับได้ว่าทำร้ายเด็กที่อยู่ในความดูแลของศูนย์ดูแลเด็กเล็ก Child Care of the Future ในเมือง UPPER DARBY โดยกล้องวงจรปิดนี้เพิ่งจะถูกติดตั้งเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่เหตุการณ์สลดใจจะเกิดขึ้น ผู้จัดการ Shawayne Tavares ได้ชมภาพการทำร้ายร่างกายผ่านกล้องในแบบเรียลไทม์ เธอจึงรีบไปเผชิญหน้ากับซาร่าทันที ผู้จัดการรายนี้กล่าวว่าเธอรู้สึกเสียใจจนน้ำตาคลอเบ้า เธอบอกว่าเด็กน้อยตื่นตระหนกอย่างมาก และจ้องมองเธอด้วยสายตาวิงวอนขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ได้จับตัวพี่เลี้ยงโหดไว้ด้วยข้อหาข่มขู่และคุกคามสวัสดิภาพของเด็ก และอาจจะตั้งข้อหาทำให้เด็กตกอยู่ในอันตรายเพิ่มเติม ชเวนเผยว่าซาร่าอ้างว่ารองเท้าของเด็กน้อยหลุดทำให้เธอตกบันได ทว่าผู้จัดการหัวใสไม่หลงคารม ตามที่คุณสามารถชมภาพได้ในวิดีโอ พี่เลี้ยงชั่วรายนี้รู้ชะตากรรมของตัวเองว่าอะไรกำลังจะมาถึง ซาร่าถูกไล่ออก ขณะนี้เธอถูกตั้งเงินประกันไว้ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โชคยังดีที่เด็กน้อยเพียงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่หัวเข่า ขณะนี้น้องสามารถกลับไปที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กได้ตามปกติ หากเป็นบุตรของคุณ คุณยังจะปล่อยให้กลับไปที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กแห่งนี้อีกหรือไม่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ